อันนี้คืองานะครับ เราต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับ แล้วก็มาตำเนาะ อันนี้ปลานะครับ เป็นปลาดุกนะครับ สำหรับที่เราจะใส่ซุปเห็ดนะครับ เห็ดหมดเนาะ ขั้นตอนต่างๆ เนาะ เดี๋ยวผมจะซอยหอมก่อนเด้อนะครับ อันนี้ฝีมือยายหนูนะครับ ห้องครัวคนจนเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องนอนห้องครัวคนจนๆ นะครับ เนาะ ห้องครัวของคนจนๆ อันนี้ก็ต้มมันเด้อครับ มันน้ำนะครับ ต้มมันน้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมซอยหอมก่อนเนาะ เฮาจั่งมาเบิ่งนะครับ ว่าขั้นตอนเฮาจะซุปเห็ดแบบใดเด้อพี่น้อง นี่นะครับ นี่เห็ดบดที่ผมตีลงเม่นนะครับ ตีแล้วเราก็จะมาประกอบกันเนาะ รอสักครู่นะครับ